อันนี้ฝาหม้อน้ำนะ ฝาหม้อน้ำอันนี้หม้อพัก หม้อพักน้ำนะครับ ฝาบางยี่ห้อ เกลียวมันตื้นนะครับ เกลียว เกลียวที่คอ เกลียวตัวผู้นั้น เกลียวมัน มันเยอะครับ เกลียวมัน เกลียวมันสูง เกลียวมันเยอะ แต่ฝานะครับ เกลียวมันน้อย แล้วก็ต้องบิดนะครับ บิดแค่พอสุดเกลียวปุ๊บบิดติ๊ก ประมาณสองมิลแค่นี้ครับ บางคนไปบิดเยอะครับ ฝามันจะแตกอ้าเลยครับ เพราะว่าเกลียว เกลียวที่คอตัวผู้คอ กระปุกมันเกลียวมันเยอะครับ แต่อันนี้เขาทำเกลียวมาน้อยนะ เกลียวมาน้อยมาก ตรงนี้เกลียวมาน้อยมาก เราก็ต้อง พอบิดหมดเกลียวปุ๊บเราก็บิดไปอีกประมาณมิลสองมิลแค่นั้นนะบางคนบิดไปสามมิลห้ามิลแปะครับ ฝาอ้าก็ไม่ค่อยมีขายด้วยนะครับ ไม่ค่อยมีขายก็ง่ายนิดเดียว เอาฝาอะไรก็ได้ครับ ฝาพวกน้ำหวานน้ำอัดลมอะไรก็ได้นะครับ ที่มันขนาดเกลียวเท่ากันเนี่ย แล้วก็เจาะรูให้ฟิตเนี่ย ใช้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าลูกค้าก็ไปซื้อก็ไม่มีนะครับ ก็ทำให้ลูกค้าหลายคนแล้วครับ ฝาอะไรก็ได้นะครับ ที่มันเกลียวเท่ากันนะ บางทีเกลียวลึกกว่านี้ก็ยิ่งดีครับ มันจะอมเลยครับ ใช่ มันจะเกลียวลึก เพราะว่าที่คอนั้นเกลียวมันเยอะมากครับ แต่ตรงฝานี้เกลียวน้อยนะครับ บิดอย่าแรงครับ บิดสุดแล้วก็บิดอีกไปแค่หนึ่งมิลก็พอนะครับ ก็แน่นแล้วครับ ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนชาวบ้านนะ ชาวบ้านเกลียวจะเยอะ บิดยังไงก็ไม่แตก